ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກະຍັງຢູ່ກັບລິນຢູ່ທີ່ວັງວຽງເນາະ ທ່ຽວມື້ທີ 3 ຈ້າ. ມື້ນີ້ລິນກໍຈະພາທຸກคนมาปีนผาหนามไชเป็นจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยว
ขึ้นไปได้
ที่มาวังเวียงมักจะมาปีนอยู่ที่นี่เนาะ
ทำไมไม่มาเช้าๆหน่อย
แล้วมันก็จะถอดทีละชิ้นนะเนาะ พอไปได้หน่อยก็จะเริ่มถอดทีละชิ้นทีละชิ้น
เชิญชิมดู ก็ไม่เหนื่อยดูสิ เหนื่อยไหมล่ะ ขอให้เพลิดเพลินนะจ๊ะ
ไม่ใหญ่แน่นะวี
ขอให้เพลิดเพลินนะนะเพิ่งเริ่มต้นนะนั่นน่ะ
เมื่อกี้นี่พวกเราพ้อกับนักท่องเที่ยวคนไทยเนาะ กะเพิ่นมาปีนแต่เช้า แล้วกะเพิ่นลงมาแล้ว เพิ่นว่าบ่เมื่อยเลยเนาะทุกคน แต่สภาพลินกับหมู่ตอนนี้นะกำลังเริ่มต้นนี่หอบ พากันหอบแล้วเนาะ สำหรับไผที่อยากมาปีนผาหนามไชเนาะ ลินขอแนะนำให้มาตอนเช้า มาแต่ 6 โมงเช้า หรือว่าตอนแลงกะมาตอนแลง 5 โมง 4-5 โมงหั้นนะ พอดีตะเว็นขึ้นแล้วก็ตะเว็นตกดิน จะพ้อวิวที่งามและมันก็จะบ่เมื่อยปานใดอะทุกคน คือว่าลิน เวลาที่ลินมากับหมู่นี่ พวกเรามาค่อนข้างสวยแหน่ ก็ประมาณหม้อง 8 โมงเช้า ก็คือแดดมันออกแรงแล้ว กะสภาพอากาศก็ค่อนข้างร้อนเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบปีนยากแหน่น้อยหนึ่ง และก็เมื่อยง่ายเนาะทุกคน เพราะว่าอยู่ผาหนามไชมันก็มีแต่หิน ก็ค่อนข้างชันแหน่ แล้วก็ทางย่างขึ้นก็ค่อนข้างจะลำบากแหน่น้อยหนึ่งเนาะ
หากะมาฮอด ไม่ใหญ่แน่นะวิ ไม่ตายแน่นะวิ เฮาก็ฮอดครึ่งทางหอบจนสิตายแล้ว เรื่องความว่าซันป้าน่ะสิไปสองผา เย้ Let's go. สั้นเขาสั้นเขาเลยเนาะบัดนี้เนาะ ไป วู้ มันจะตาย แต่เราไม่ตาย ยังบ่ตาย ยังมีชีวิตอยู่ Oh no. Oh no. เย้ จิ้ว ສ່ຳນີ້ ບໍ່ໄດ້ເມື່ອຍຈັກທີ. ເຢ້ ຮອດແລ້ວ ຮອດສະຫວັນແລ້ວ. ເຢ້.
ແລະຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍມາຮອດຈຸດນັ່ງພັກເນາະ ເຊິ່ງອີກດ່ານດຽວກໍຮອດແລ້ວ ກໍເລີຍແວ່ຖ່າຍຮູບໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລະນີ້ກໍເປັນດ່ານສຸດທ້າຍທີ່ເຮົາຈະຂຶ້ນ. ເຮ ໃກ້ຈະຮອດແລ້ວ. ແລະຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍມາຮອດຈຸດຊົມວິວຜາໜາມໄຊແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ວິວງາມແຮງ ຂະໜາດມາຕອນແບບແດດແຮງເດ້ນີ້ ບໍ່ແມ່ນຕອນເຊົ້າ.
ວິວງາມ.
ເວລາເຮົາແນມໄປ ເຮົາກໍຈະເຫັນແບບທົ່ງນາ ພູຜາ ຫຸບເຂົາ ປ່າໄມ້.
ປ້າ ທ່າຢືນ.
ວ້າວ
ເຫຼືອແບບນີ້ ນີ້ ຖ່າຍໃຫ້ຕີນມັນພໍດີເຊິ່ງ
ຄຸ້ມຄ່າແຮງ.
ຈະເອົາເລນຫຍັງແດ່? ມີແຕ່ເລນວາຍບໍ? ມີແຕ່ເລນວາຍບໍ?
ສາ
ເອົາດ້ວຍ.
ກ່ອນຊິລົງໄປກະຖ່າຍຮູບກ່ອນນະທຸກຄົນ ແຊະໆໆ ຈ້າ. ຕອນນີ້ກະລົງມາຈາກຜາໜາມໄຊແລ້ວເນາະ ກຳລັງຈະໄປຫຼິ້ນບ່ອນອື່ນອີກ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າຈ້າ ໄປຕໍ່ຄລິບໜ້າເດີ້.